ส่วนเมนูที่สองนะครับเนาะเมนูที่สองอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะครับเนาะ ก็จะทำห่อหมก อ่าห่อหมกปลานางครับเนาะ ปลานางปลาย้อน อ่าอันนี้ปลานางปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะมาจากอ่าน้ำโขงเนาะครับเนาะไปซื้อจากตลาดมาเมื่อเช้านี้อ่าเป็นปลาเนื้ออ่อนครับมื้อนี้เห็ดห่อหมก สูตรอีสานอีสานเนาะครับเนาะห่อหมกใส่ใบแมงลักเนาะครับเนาะ หมกปลาครับอันนี้ ข้าวเบื่อ พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้นะครับเนาะ ตำ ละเอียดแล้ว เนื้อปลาครับ ปลาเนื้ออ่อน ไม่ต้องตำแห้งนะครับเด้อเนื้อปลาจะเละ ปรุงรส ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้า หนึ่ง สอง สามช้อน น้ำปลา หนึ่ง ช้อน ใบมะกรูดนิดหน่อย ฉีกใส่ ใส่ไปนิดเดียว แมงลัก ใส่เยอะ เกือบเบิดเนาะ คนเอาน้ำหน่อยเนาะ ถ้าตำ ตลอดมันก็เนื้อปลามันก็จะเละนะครับอ่ะ บานี้มาห่อหมกครับ <coughs> เดี๋ยว เตรียมใบตองก่อน นี่ครับหลังจากที่ ห่อหมกแล้วนะครับเนาะ ได้ทั้งเบิดสี่หมก สี่ห่อ อ่า หมกปลานางนะครับเนาะ หมกปลาเนื้ออ่อน นะปิด ไว้รอสักครู่นะครับ มากินนำกันนะครับเด้อ ห่อหมกปลาเนื้ออ่อนเขาก็ใกล้สิสุกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมใส่ผักลงไปหนึ่งน้ำเลย สุกแล้วก็ค่อยใส่ผักนึ่งลงไปน้ำเป็ดครับ อ่าทาอีกสักครู่จะมาแกะเบิ่งเนาะครับเนาะหน้าตาสิเป็นจังไดรสชาติอร่อยแน่นอนครับรับประกัน สุกแล้วครับ โอ้ย ร้อนๆเลย นี่ครับ นี่โอ้ ใส่ใบตองอย่างนี้เลยนะครับพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ เสร็จสับเรียบร้อย สำหรับ ห่อหมกปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะนี่ห่อหมกปลาเนื้ออ่อน กินกับ หนึ่งผักกาดขาวนะครับเนาะหนึ่งผักกาดห่อ แซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวชิมรสชาติให้พี่น้องดู โอ้ยมันๆเลยครับเนี่ย มันๆเลย อือหือ อร่อยมากๆครับแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อร่อยจริงๆเลย อร่อยอร่อย <laughs> ชมฝีมือเจ้าของนะครับเนาะ ฮะ วันนี้ก็มากินข้าวนำกันนะครับด้วยนี่ ห่อหมกปลาเนื้ออ่อนนะครับเนาะหมกปลานาง ข้าวนำกันแซ่บๆครับพี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ช่อง ส.นาโน Channel สวัสดีครับ สวัสดีครับผม